เพื่อนสมาชิกว่าจัดแรงไปก่อน จัดเต็มไปหน่อย แล้วเขาจะล็อกให้เบา จะลดให้พอสมควร ผมว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องและก็ เป็นไป เพื่อประโยชน์ที่จะได้จริงๆเพื่อนสมาชิกครับยกตัวอย่างเช่นคำถามพ่วง ก็มาจากพวกเราเนี่ยแหละครับ และใครจะคิดเลยครับว่าสนช.เขาก็เอาจากข้อคิดเห็นของสปท.ไปประกอบการพิจารณา และในที่สุด ประชาชนทั้งประเทศก็ยอมรับด้วยประมาณ15 ล้านเสียง มาจากพวกเราทั้งหมดนี่แหละครับ เพราะฉะนั้น ข้อเสนอต่อประเด็น กฎหมายลูกทั้งสองฉบับวันนี้ ขอกราบเรียนต่อเพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพทั้งหลายว่า ท่านให้ความเห็นชอบไปเถอะครับ และข้อสังเกตข้อเสนอแนะแนวทางต่างๆทั้งหมดที่ให้มา พวกกับผมได้หารือกันแล้วว่า จะเอาไปปรับปรุงให้ดีที่สุดให้สอดรับสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและตรงตามความต้องการ ต่อ ประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญครับ
ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณ ท่านสมาชิก ที่เสนอความคิดเห็นทุกท่านนะครับ ต่อความคิดเห็นที่ท่านเสนอมาในส่วนกรรมาธิการเรา ก็จะนำความคิดเห็นเหล่านี้มาปรับปรุงรายงานที่ดีขึ้น นะครับแต่ต้องการรูปประเทศ ดังนั้นสิ่งที่เราพิจารณา ในเนื้อหาสาระต่างๆนั้นก็เป็นเรื่องของการปฏิรูปให้การเมืองดีขึ้น ดังนั้นข้อเสนอดังกล่าวที่ผ่านมา และรายงานต่อที่ประชุมจึงได้เอาปัญหา ทางการเมืองที่ผ่านมาเป็นตัวตั้ง แล้วให้ท่านสปท.ที่เป็นอดีตสสเนี่ยนะครับหรือท่านรัฐมนตรี หรืออีกหลายท่าน ร่วมกันพิจารณากันด้วยเหตุและผล และอยากรับฟังความเห็นจากบุคคลฝ่ายต่างๆไม่เฉพาะฝ่ายการเมืองที่เสนอแนะความคิดเห็นในแต่ละประเด็นแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ ในขณะนี้ช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา